ความคิดถึงไม่โทรก็ถึง เพราะคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงถึง
อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ลองมาดู อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่ควบคุมเสียงเขาเรียกว่ามิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ในการผสมเสียงจากแหล่งเสียงต่างๆ เช่น แหล่งเสียงที่มาจากวิทยากร แหล่งเสียงที่มาจาก พิธีกร แหล่งเสียงที่มาจาก นักแสดง แหล่งเสียงที่มาจากเสียงจากคอมพิวเตอร์ เสียงจาก โทรศัพท์มือถือก็คือแหล่งต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมารวมที่ที่อุปกรณ์ตัวนี้ก็คือมิกเซอร์นะครับ เช่นมา มีแหล่งเสียงมาทั้งหมด ห้า แหล่งเสียงนะครับ สมมติ ห้า แหล่งเสียงอ่า เราก็ต้องดูในบทนะครับ ก็จะมีบทว่า ช่วงไหนเนี่ย คน คนไหนพูดนะครับ คนไหนพูด เช่นในกออยู่ที่ track หนึ่งในขอ track สองในคอ track สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนคุมเสียงก็จะต้อง จำให้ได้หรือไม่งั้นเขาก็จะแปะชื่อไว้นะครับ ว่าใครอยู่อยู่ track ไหนหรือช่องไหนนะครับ แล้วก็จะดูตามบทนะครับว่า ช่วงนี้ใครพูด เช่น ช่วงนี้มีในกอในขอพูดนะครับ ส่วน ส่วน ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะ mute ไว้ก่อนที่เราจะ ทำงานเนี่ยเราต้อง test เสียง ทุกคนเลยนะครับ test เสียงทุกอย่างที่มันเข้ามาใน mix ให้เสียงมันมันอยู่ในเกณฑ์พอดีก็คือไม่ดังเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป เราก็ mark เขาไว้ว่าคนนี้เสียงอยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงแต่ละคนอาจจะดังไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็รวมถึงเสียงดนตรีด้วยนะครับ แล้วก็ mark ไว้ด้วยว่า มันดัง พอดีอยู่ตรงจุดไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องซ้อมมีวิธีการเราก็ต้องซ้อมด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ คนควบคุม ควบคุม เสียงควบคุมมิกเซอร์เนี่ยนะครับ ก็ต้องดูตามบทไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าช่วงนี้ใครพูด ช่วงนี้ใครไม่ได้พูด ใครไม่ได้พูดเราก็ mute ไว้นะครับ ส่วนถึงเวลาถึงคิว คนพูด คนนั้นพูด เราก็เอา mute ออกแบบนี้นะครับ เราก็ใครที่ไม่พูดเราก็กดปิดเขาไว้ประมาณนี้นะครับอ่าเราก็จะ ทำแบบนี้ไปจนจบรายการนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาควบคุมความดังของเสียงอีกนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูว่า ความดังของเสียงเนี่ยเราจะควบคุม ได้ประมาณไหนแค่ไหน เดี๋ยวเราดูตรง ตรงที่หน้าจอ แล้วที่สำคัญก็คือต้องไปดูที่ สเกลที่เครื่อง record นะครับ ว่าไม่ให้เสียงเนี่ยมันดังไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราเราไปดูที่ เครื่อง record กันตรงนั้น อ่านะครับการควบคุมเสียงเนี่ยนะครับคือ เราจะเห็นสเกล สีตรงนี้ไหมครับมือที่มือผมชี้อยู่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าอ่าสีเขียวแล้วก็แตะเหลืองนิดๆเนี่ยแสดงว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบคนคุมเสียงหรือคนคุมมิกเซอร์เนี่ยเผลอ ดันเสียงขึ้นไปเยอะๆเนี่ยมันจะแตะสีแดงอย่างเงี้ย ก็คือเสียงมันจะ peak นะครับดังเกินไปอย่างเงี้ยจะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดังเกินไปมันจะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคุมเสียงเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าหนึ่งใครพูดถึงคิวใครพูดสองควบคุมเสียงไม่ให้เสียงมันดังเกินไปหรือว่าเบาเกินไปแบบนี้ก็ ไม่ได้นะครับเวลาไปตัดต่อหรือว่าขั้นขั้นตอน post production เนี่ยมันก็จะยากลำบากกับช่างตัดต่อหรือว่าดังเกินไป ก็ ลำบากอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีก็คือเขียวแตะเหลืองนิดๆแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะครับต่ออสัญญาณเสียงจากแหล่งต่างๆเข้ามาที่มิกเซอร์แล้วก็ ลองควบคุม เสียงนะครับตามคิว ตามคิวว่าใครพูดใคร ใครไม่ได้พูดหรือว่าคิวเพลงมาตอนไหนแล้วก็รวมทั้งควบคุม ความดังของเสียงด้วยนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะนะครับตรงนั้น เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันเลยนะครับผม อ่าครับเราก็จะมา ให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์เขาเรียกว่าผสมภาพหรือว่า switcher นะครับซึ่งหลักการทำงานของ switcher ก็คือ เรารวมภาพจาก แหล่งต่างๆเช่นมีกล้องในที่นี้เรามีกล้องสามตัวนะครับก็คือกล้องสามตัวก็ภาพจะมาจากกล้องสามตัวแล้วก็จะมา ผสมกันอยู่ที่ switcher ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ แถวข้างบนเนี่ยจะเป็นแถวโปรแกรมเขาเรียกโปรแกรมนะครับก็คือ ที่มันติดสีไฟสีส้มนั่นคือกล้องตัวที่หนึ่งนะครับต้องกล้องตัวที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือก กดไปที่กล้องตัวที่หนึ่งเนี่ยกล้องตัวที่หนึ่งก็จะออกออกอากาศหรือว่าไปที่โปรแกรมตัวนี้นะครับส่วนแถวล่างจะเป็นเขาเรียกว่าอ่า preview ก็คือตัวเตรียมที่จะออกอากาศหรือตัวเตรียมที่จะ บันทึกที่จะไปขึ้นไปที่โปรแกรมอันนี้คือ preview นะครับจอ preview ก็คือตัวเตรียมที่จะออกอากาศ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่า ภาพมาออกที่หน้าโปรแกรมตัวนี้นั่นหมายความว่า ภาพนี้จะถูกบันทึกหรือว่าออกอากาศทันทีนะครับ ส่วนภาพนี้มอนิเตอร์นี้คือเป็นมอนิเตอร์มาจากกล้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้มาจากกล้องที่สองนี่มาจากกล้องที่สามนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นภาพที่โปรแกรมออกอากาศไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีอยู่สาม สามภาพที่มาจากสามกล้องก็คือกล้องตัวที่หนึ่งกล้องตัวที่สองกล้องตัวที่สามตอนนี้กล้องที่ออก หรือว่าออกโปรแกรมเนี่ยก็คือกล้องตัวที่หนึ่งนะครับ ภาพจะเหมือนกัน ตรงนี้นะฮะส่วน กล้องที่อยู่ ที่ Preview ก็คือกล้อง เบอร์สองตัวนี้ ถ้าเรากลับมาดูที่ Switcher แถวบนก็คือแถวที่โปรแกรมก็คือออกอากาศ แถวล่างนะเห็นไหมครับ จะเป็นกล้องสอง ที่ Preview อยู่ เพราะฉะนั้นเราลองดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เเราเปลี่ยนจากกล้องที่หนึ่งไปเป็นกล้องที่สองลองกดนะครับ แล้วเราก็สังเกตไฟ แสดงสถานะนะครับ แล้วก็ภาพที่จะเปลี่ยนจาก จากตรงโปรแกรมเนี่ยนะครับ เรามันจะเปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับ ลองดู แน่ตอนนี้เรากดกล้องเบอร์ที่สองปุ๊บ ภาพของกล้องเบอร์ที่สองเนี่ย จะไปอยู่ที่โปรแกรม ถ้าเราเลือก กดปุ๊บ กล้องตัวที่สามนะครับ ภาพของกล้องตัวที่สามก็จะไปอยู่ที่โปรแกรม หรือถูกบันทึกลงบนเทปประมาณนั้นนะครับไอ้ Preview มีไว้เพื่ออะไร Preview อ่า Preview เนี่ยมีไว้เพื่อ อ่าเตรียมที่จะ ไปที่โปรแกรม เตรียมที่จะออกอากาศ หรือว่าเตรียมที่จะบันทึก คือการเตรียมพร้อม เช่น โฟกัสไม่ชัด เราก็บอกช่างกล้องให้โฟกัสให้ชัด หรือว่า compose ไม่ดีอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เอาขึ้นมาที่ Preview ก่อน เช่นผมจะ Preview กล้องตัวที่หนึ่ง นี่นะครับ กล้องตัวที่หนึ่งโฟกัสอาจจะไม่ดีเราก็บอกผ่านอินเตอร์คอม ให้กับช่างภาพที่คุมกล้องตัวที่หนึ่งโฟกัสภาพให้ชัด หรือว่า compose ภาพให้ดีอะไรประมาณนี้ เมื่อพร้อมแล้วเราก็ตัดเข้ากล้องตัวที่ ที่ที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่าเรามา preview กล้องตัวที่สองดูปุ๊บนี้ยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออกอากาศแต่ว่าเตรียมไว้เฉยๆ นะครับ พอเราสื่อสาร จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วกล้องตัวที่สองให้โฟกัสให้ชัด compose ให้ดี จากนั้นเราก็ตัด ไปที่กล้องที่สองนะกล้องที่สองเขาจะออกอากาศประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาเรียก cut ตัดแบบ cut นะครับตัดแบบ cut หรือ เราจะเปลี่ยนภาพแบบเขาเรียกว่า transition แบบ dissolve เช่น เปลี่ยนภาพจากอตอนนี้กล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งอยู่ที่โปรแกรมนะครับ บันทึกอยู่ กล้องสอง อยู่ที่ preview ทีนี้เราจะเอากล้องสองเนี่ยขึ้นไปแทนกล้องหนึ่ง ภาพกล้องที่สองที่อยู่ preview มาแทนกล้องตัวที่หนึ่งโดยการ dissolve นะครับ โดยการ dissolve เราก็เลือก mix ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็โยกคันโยก อ่าจากกล้องตัวที่หนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องตัวที่สองแบบ dissolve แบบนี้ นะครับ dissolve แบบนี้อ่า อีกอีกอันนึง ถ้าเกิดว่าเราจะ เปลี่ยนภาพแบบไว้ภาพหรือกวาดภาพนะครับกวาดภาพอ่าตอนนี้กล้อง ตัวที่สองเนี่ยอยู่ที่โปรแกรมก็คือถูกบันทึกอยู่กำลังถูกบันทึกอยู่ แล้วกล้องตัวที่หนึ่งอยู่ที่ preview ตัวเตรียมอยู่สมมุติเราเปลี่ยนใหม่เราจะเอากล้องตัวที่สามเนี่ย preview เตรียมที่จะออกนะครับแล้วกดที่ preview กล้องตัวที่สามจากนั้นเราจะไว้ภาพก็คือมาเลือก ลักษณะของการไว้ภาพจะอยู่ ข้างบนเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราได้จะได้เรียนรู้กัน เราเลือกลักษณะมาสักหนึ่งลักษณะอ่ะผมเลือกตัวนี้นะครับ ผมก็โยกฟืบนะครับ โยกคันโยก เนี่ยจะเป็นแบบนี้ลักษณะการไว้ภาพ การกวาดภาพนะครับก็จะมีหลายลักษณะด้วยกัน อ่า จะประมาณนี้ นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนภาพของเราตอนนี้ก็คือหนึ่งเป็น cut เปลี่ยนเป็น cut นะครับเปลี่ยนเป็น cut สองเปลี่ยนแบบ dissolve อ่าโทษโทษ dissolve ก็คือกด mix นะครับแล้วก็ dissolve อ่านี่อ่าสามเปลี่ยนแบบไว้ภาพไว้ภาพก็เลือกชนิดลักษณะการไว้ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าอุปกรณ์ switcher เราก็อ่าเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงอุปกรณ์การควบคุมไฟภายในสตูดิโอนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นชุด control ของอ่าแผงไฟนะครับ ไฟเนี่ยเขาก็จะต่อระบบไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับระหว่างแผง control กับ รางไฟในสตูดิโอห้องห้องถ่ายนะครับคราวนี้วิธีการ ควบคุมหรือว่าการใช้งานเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่สองแถวนะครับสองแถว ไฟตั้งแต่แถวที่หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบสองนะครับแล้วก็ข้างล่าง ก็อีกสองแถวก็เป็น อีกสิบสองอีกสิบสอง track ทั้งหมดก็รวมเป็นยี่สิบสี่ track นะครับยี่สิบสี่ track ส่วนตรงนี้เนี่ย track A นะครับมีสิบสองดวง track B มีสิบสองดวงอันนี้นะอันนี้เราก็ track A เราก็ เป็น master คุม track A นะครับหมายความว่า track A เราก็จะใช้ตัวนี้ควบคุมเนี่ยแถวบนใช้ตัวนี้ควบคุมเป็น master นะครับส่วน แถว B นะครับเราก็จะเป็น master ตัวนี้ก็สลับกันเลขสิบเลขสิบของ แถว A ก็จะอยู่ข้างบนนะครับเลขสิบก็คือเลขสิบเปิดใช้งานของแถว B ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับจากนั้นก็จะเป็น master ควบคุมทั้งหมดเลยทั้งแถว A และแถว B นะครับจะอยู่นี่อ่าเราลองมาดูนะครับถ้าเปิดการใช้งานเนี่ยนะครับตอนนี้ ระบบเขาต่อไว้แค่ แท็บแถวอ่า master A อย่างเดียวนะครับ เราลองดูนะครับ ไฟดวงที่หนึ่ง ที่ที่สตูอ่าโรงถ่ายนะก็จะติดเบอร์ของไฟเข้าไว้นะครับ ให้ตรงกับ track ที่แผง control ถ้าเราต้องการที่ให้ไฟดวงที่หนึ่งติดสว่างนะครับ เราก็ดัน ขึ้นไปนะครับ ไฟดวงที่หนึ่งก็จะติดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้ไฟดวงที่สองติด เราก็ดันขึ้นไปแบบนี้ นะครับ ดันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธี การที่จะดูว่าแสงมันจะสว่างมากสว่างน้อยเนี่ย เราหนึ่งเลยนะครับ เราก็ต้องไปดูที่ที่มอนิเตอร์ว่า เขาต้องการสว่างมากขนาดไหน หรือวิธีการที่จะช่วย จำหรือว่า ดูว่าความสว่างมันมันแน่นอนมากน้อยขนาดไหน จะดูเขาจะดูเป็นตัวเลขเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิด master ก่อนตรงนี้ ถ้าไฟดวงที่หนึ่งจะให้สว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แบบนี้เลยครับ ไฟดวงที่หนึ่งเราก็จะดูนี่นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดู เลขวิ่งเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อึ๊บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ full เลยนะครับไฟดวงที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ นะครับ ไฟก็จะติดสว่าง ห้าสิบ อ่าเราปรับได้นะครับ ไฟดวงที่สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ อ่า นี่นะครับ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ไฟดวงที่สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องไปเซตจัดไฟก่อนว่าอยู่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มาดูความสว่างตรงนี้ อันนี้ก็เป็นที่อ่าเป็นการควบคุม แสงนะครับ แต่ละไฟแต่ละดวงว่า อ่า เราจะให้มันสว่างมากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยวิธีการควบคุม ตรงนี้นะครับ ควบคุมไฟแต่ละ track แต่ละ track อ่านะครับ เดี๋ยวเราก็มันก็จะไปสว่างที่ที่โรงถ่ายหรือว่าในสตูดิโอตามที่เราเซตเข้าไว้ตรงนั้น อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คืออุปกรณ์กล้อง แต่วันนี้เนี่ยเราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับ การปรับค่าต่างๆของกล้องนะครับ กล้องรุ่นนี้ก็เป็นกล้องรุ่น สี่ร้อย ยี่ห้อ Canon นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูว่าเราควรจะต้องปรับอะไรบ้างนะครับ ที่ก่อนที่เราจะลงมือถ่ายทำนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องเขาเรียก white balance หรือว่า ปรับ สมดุลสีขาวนะครับ เพื่อไม่ให้สีมันเพี้ยน เวลาเราถ่ายทำสีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับ วิธีการปรับ white balance เห็นเห็น ตัวเลขมันกระพริบกระพริบนี่ไหมครับตรงนี้ มันจะเป็นเรื่องของ อ บอกสถานะ ที่กล้อง อยู่สถานะการ white balance สถานะไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ่ะอันแรกเลย เดี๋ยวผมไล่ไล่เรียงนะครับ A เห็นไหมครับ A เนี่ยตัว A A คือ auto นั่นหมายความว่าสภาพแสงณตอนนี้นะครับ แสงสภาพสีของแสงณตอนนี้ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย องศาเคลวิน มีหน่วยเป็นเคลวินนะครับ สีของแสงมีหน่วยเป็นเคลวิน ก็คือ ออกแนวเป็น daylight นะครับ หรือว่าแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นปรับแบบ auto นะครับ ตัว A เป็น auto อันนี้เรามาดูนะครับว่ามันมีอะไรอีก อ่า อันนี้ที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมชนกันแล้วมีวงกลมตรงกลาง แล้วก็มีตัว A นั่นหมายความว่าอ่า location A คือถ้าเราจะ ปรับ white balance นะครับที่ Memory หรือว่า location A location location A หมายความว่า สมมุติว่าในสตูดิโอเนี้ยเป็น location A ผมก็ white balance ที่ที่ตัวเนี้ย location A นะครับ จากนั้น เราถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บในสตู แล้วเรายกกองออกไปถ่ายทำที่ ที่สนามฟุตบอลข้างนอก เราก็ white balance ใหม่อีกทีหนึ่งตัวนี้ก็คือเป็น Memory B เราก็ไป white balance ที่ ที่สนามฟุตบอลนะครับ white balance ที่สนามฟุตบอล จากนั้นถ่ายทำที่สนามฟุตบอลเสร็จเรียบร้อย ถ้าเรากลับมาถ่ายทำในสตูดิโออีก เราก็ไม่ต้อง white balance ใหม่นะครับ เราก็ไปที่ Memory A เมื่อกี้นี้ อ่าอันนี้เราก็สามารถถ่ายทำได้เลยนะครับ ในสภาพแสงเดิมที่สตูดิโอ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Location A ที่ Memory เขาไว้ Location B ที่ Memory เขาไว้นะครับ เราสามารถ Memory อุณหภูมิสีของแสง ของแต่ละ Location เนี่ยได้สอง Location คือ A กับ B นะครับ จากนั้นเราลองมาดูสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์หนึ่งซึ่ง เป็นสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ย จะ มีไว้สำหรับถ่ายในตอนกลางวันนะครับ เป็น outdoor ถ่ายกับแสงอาทิตย์ สีมันจะไม่เพี้ยนนะครับ สีมันก็จะเห็นตามที่สายตาเรามองเห็นนะครับ แสงอาทิตย์ อ่ะอันนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรา อ่า เราถ่ายกับแสงทังสเตนอุณหภูมิสีทังสเตนเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย องศาเคลวิน อันนี้มันก็นะครับจะเป็นรูป ดวงไฟ เห็นไหมครับ แสงที่เราเห็นตอนนี้แสงจริงๆอ่ะมันเป็น daylight แต่ว่าเราปรับ white balance ไปที่สัญลักษณ์ดวงไฟ ดวงไฟเนี่ยมันเป็นทังสเตนสีมันก็เลยเพี้ยนจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเรามาดูอีกมันมีอะไรอีก อันนี้ตัว K นะครับ K หมายความว่า เราสามารถปรับองศาเคลวินได้เองเลยนะครับเนี่ย สี่พันหกร้อย สี่อันเนี้ยนะครับ เราสามารถปรับองศาเคลวินได้เลยนะครับ ตามใจชอบ บางครั้งเนี่ย ผู้กำกับหรือทีมงานเขาอาจจะ ไม่ชอบอสีที่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ เขาต้องการอาจจะย้อมสีในกล้องเลยก็ได้เขาอาจจะเขาก็อาจจะปรับอุณหภูมิสีไปนะครับ ให้มันเพี้ยน ตามความต้องการของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็น manual นะครับ เป็นแบบ manual ปรับอุณหภูมิสี ได้ตามต้องการเลย ก็คือเราปรับที่กล้องนะครับ เรามาดูอีกอันนึงนะครับ A นะครับ A ก็คือ auto นะครับ A ก็คือ auto นั่นหมายความว่า ถ้าเราปรับโหมดนี้ ก็คือกล้องมันจะคำนวณให้นะครับว่าเออสีของแสง location นี้หรือว่าฉากนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ A ก็คือ auto เนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกำลังคำนวณอยู่ นะครับคำนวณอยู่ นิ่งแล้วก็จะประมาณ ห้าพัน องศาเคลวินนะครับสำหรับแสงณตรงนี้ ในโหมด auto อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยไม่มีละอยู่มีเท่านี้นะครับสำหรับ การ white balance ของกล้องนะครับ มาดูอีกอันนึงที่เราจะปรับนะครับ ก็คือ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ ที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ก็คือเหมือนกับตอนเรียนถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่า ไอ เอส โอ ต่ำๆมันก็จะทำไมครับ ถ่ายภาพหรือเก็บแสงได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเกิด ไอ เอส โอ สูงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถถ่ายภาพ ในที่มืดได้ดีกว่า แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้า ไอ เอส โอ สูงๆเนี่ย มันจะทำให้ grain ภาพมันแตกนะครับ grain ภาพมันแตก แต่ถ้าเกิดว่า ไอ เอส โอ ต่ำๆทำไมครับ ในการรับแสงเนี่ยมันอาจจะไม่สู้ ไอ เอส โอ สูงไม่ได้ แต่ความละเอียดของภาพเนี่ยจะดีกว่านะครับ จะดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูสถานการณ์ในการใช้ ไอ เอส โอ ด้วยว่า ควรจะใช้ ไอ เอส โอ สูงหรือต่ำหรือว่าประมาณไหนนะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับ location หรือสถานการณ์นั้นๆ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่ outdoor นะครับ แสงสว่างมันมาก เราก็ควรจะใช้ ไอ เอส โอ ที่ต่ำๆ เพราะว่าแสงมันเยอะนะครับ เราก็ใช้ ไอ เอส โอ ต่ำเนี่ย ความละเอียดของภาพมันก็จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามาถ่ายในที่มืด แสงมันไม่พอจริงๆ แล้วก็ต้องดัน ไอ เอส โอ ให้มันสูงๆขึ้นไป เพื่อที่จะสามารถบันทึกภาพได้เห็นนะครับ อันนี้สำหรับ ไอ เอส โอ ต่อมาก็จะเป็น Speed Shutter นะครับ Speed Shutter ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือ หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับ เราก็สามารถปรับ Speed Shutter ขึ้นไป ได้สูงนะครับ ได้ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ เพราะว่าอ่ะเราก็อย่างที่เราเรียน photo มานั่นแหละครับ ก็เหมือนกันหลักการเดียวกัน ถ้าเกิดว่า speed shutter ต่ำๆเนี่ยมันจะรับแสงได้ได้เยอะกว่าใช่ไหมครับม่านจะเปิดปิดได้ช้า แต่ถ้าเกิดว่า speed shutter สูงๆนะครับ speed shutter สูงๆเนี่ยฮะ ก็เหมือนกันก็คือมันก็จะเปิดปิดเร็ว แต่ว่ารับแสงได้น้อย ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่า speed shutter สูงๆเนี่ย รับแสงได้น้อย แต่มันจะจับภาพเคลื่อนไหวได้ดีนะครับ เคลื่อนไหวได้ดี แต่ถ้าเกิดว่า speed shutter ต่ำๆ จะรับแสงได้มาก แต่การจับภาพเคลื่อนไหว มันก็จะไม่ค่อยชัดนะประมาณนี้ก็คือหลักการเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่เราเรียนตอนถ่ายภาพเบื้องต้น ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ f stop f stop ตัวนี้เนี่ยเราจะปรับที่ตัวกล้องเลยนะครับ อันนี้ f stop ก็คือ รูรับแสงนะครับ รูรับแสงแคบ แสงก็เข้าได้น้อยนะครับ แต่มันก็จะเป็นชัดลึก ทำให้เป็นชัดลึกได้ รูรับแสงกว้างนะครับ ก็แสงเข้าได้มาก ก็จะเป็นชัดตื้น อันนี้ก็หลักการเหมือนกันอาจอาจจะ ไม่ต้องอธิบายเยอะ เพราะว่าเราเข้าใจแล้วเราปีสามแล้วนะครับ ผ่านการถ่ายภาพมา มามาก็พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยทางรูรับแสงเนี่ยมันก็จะ มีผลส่งผลต่อสภาพแสง การเอาแสงเข้ามาในกล้อง แล้วก็เรื่องของความระยะชัดนะครับ ถ้ารูรับแสงแคบๆก็จะชัดลึก รูรับแสงกว้างๆก็จะชัดตื้นอะไรประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบอีกหลายอย่างในในเรื่องของการชัดลึกชัดตื้น ขึ้นอยู่กับเลนส์ขึ้นอยู่กับระยะ ระหว่างกล้องกับวัตถุ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นรูรับแสงก็คือ อ่ารูรับแสงแคบแสงเข้าน้อย นะครับ แต่จะก็จะชัดลึกรูรับแสงกว้าง แสงเข้ามากก็จะชัดตื้นอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันนะครับ ฝึกการใช้กล้อง ฝึกการปรับกล้องนะครับ อีกอันนึง ที่ จะลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เรื่องของเสียง ตัวนี้ก็จะมีเสียงที่ เราสามารถ ปรับ นะครับ ปรับ เสียงเนี่ยให้ให้มันดังมันเบา ได้ตามต้องการของเรานะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เราก็มาดู ส่วนที่เราจะควบคุม อ่า เสียงของของตัวกล้องตัวนี้นะครับ มันก็จะมี volume channel ที่หนึ่ง volume channel ที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเนี่ยนะครับต้องการเบา หรือว่าต้องการให้มันดังเนี่ยนะครับสำหรับ channel ที่หนึ่งก็เนี่ยหมุนปกตินะครับ หมุนแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สิบ เช่นกัน channel ที่สองก็เหมือนกัน เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อ่าอันนี้ก็คืออ่า volume ควบคุมเสียงภายในกล้องนะครับ ตรงนั้น